สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการเขียนโปรแกรมนะคะ ให้หุ่นยนต์เดินหน้าเป็นเวลา ห้า วินาทีนะคะ แล้วก็ถอยหลังเป็นเวลา ห้า วินาทีค่ะ โดยวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องทำการสร้างเป็นฟังก์ชันนะคะ ก็คือเป็นฟังก์ชันของการเดินหน้านะคะ แล้วก็เป็นฟังก์ชันของการถอยหลังค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่flowchart กันก่อนเลยนะคะสำหรับผังงานของเรานะคะ ตัวที่เป็น main หลักเนี่ย เราก็จะมาดูนะคะ โดยเริ่มต้นนะคะ ก็จะต้องทำการกำหนดตัวแปรค่ะ ซึ่งกับตัวแปรที่ให้มาตอนนี้นะคะ จะเป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม นะคะ แล้วก็จะเป็นของ dir ค่ะ ซึ่งเป็น A และ B นะคะ เพราะว่าเรามี Motor ทั้งหมด สอง ข้างใช่ไหมคะ ตัวของ พี ดับเบิลยู เอ็ม เนี่ยจะไว้สำหรับกำหนดเป็นความเร็วนะคะ ความเร็วของหุ่นยนต์นะคะ ที่เราต้องการนะคะ ได้ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง พันยี่สิบสาม ค่ะ ซึ่งจะต้องกำหนดค่าเป็นอนาล็อกนะคะ ส่วน dir นะคะ ตัวนี้จะเป็นการกำหนดทิศทางค่ะ จะเป็นรับค่าเป็นตัวของดิจิตอลค่ะ ก็คือเป็น หนึ่ง หรือว่าเป็น ศูนย์ นะคะ ถ้าสมมุติว่ามันเป็น หนึ่ง นะคะ หุ่นยนต์ของเราเนี่ยอาจจะทำหน้าที่คือล้อของหุ่นยนต์ก็คือจะทำการหมุนไปทางทวนเข็มหรือว่าตามเข็มนะคะ ให้เป็นศูนย์หรือว่าเป็นหนึ่งค่ะ ทวนเข็มกับตามเข็มนะคะ อยู่ที่ว่าจะเป็นอยู่ที่การติดตั้งของเรานะคะ ค่ะสำหรับ ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม ดี สี่ เนี่ยมันคือค่านะคะ หรือว่าเป็นขาสัญญาณที่มันถูกกำหนดไว้จากตัวของ Motor จากตัวของบอร์ดนะคะ ก็คือเป็นตัวบอร์ดขับ Motor นั่นเอง หรือว่าที่เราเรียกกันว่า Motor drive นะคะ ตัวนั้นก็คือมันจะถูกกำหนดค่า ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม ดี สี่ เนี่ยให้เป็นค่าของตัว Motor ที่เราได้ใส่เข้าไปด้วยกันนะคะ ก็คือที่เราทำกันใน อี พี ที่แล้วนะคะ ก็คือการประกอบนะคะ ต่อมาค่ะเป็นการกำหนดตัวแปรทั้งหมด สี่ ตัวนี้นะคะ ให้ให้ส่งค่าเป็น output นะคะ เพราะว่าการที่มันรับค่าใช่ไหมคะ รับค่าจากการการเขียนโปรแกรมของเราเนี่ย แล้วก็ output ออกไปเนี่ยทำให้ Motor มีการหมุนนะคะ เลยเป็นอุปกรณ์ output นั่นเองค่ะ ต่อมาเมื่อเข้ามาสู่โปรแกรมนะคะ ก็จะเป็นการเรียกใช้ฟังก์ชัน forward นะคะ หน่วงเวลา ห้า วินาทีนะคะ จากนั้นก็จะเรียกใช้ฟังก์ชัน backward นะคะ แล้วก็หน่วงเวลา ห้า วินาที ฟังก์ชัน forward ของเราเนี่ยคือเดินหน้าแล้วก็เป็นเวลา ห้า วินาทีก็คือเดินหน้า ห้า วินาทีนะคะ แล้วก็ฟังก์ชัน backward ก็คือเราจะถอยหลังนะคะ เป็นเวลา ห้า วินาทีนั่นเองค่ะ อันนี้จะเป็นโปรแกรมหลักนะคะ ต่อมาเรามาดูที่ผังงานการเขียนโปรแกรมของฟังก์ชัน forward ค่ะ หรือฟังก์ชันที่เราบอกว่าเป็นการเดินหน้านั่นเองนะคะ โดยเริ่มต้นเนี่ยเราก็จะทำการสร้างฟังก์ชันนะคะ โดยการสร้างฟังก์ชันเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีคำสั่งนะคะคำสั่งที่ชื่อว่า void นะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะสร้างฟังก์ชันขึ้นมานะคะ ชื่อว่า forward ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็มาเซตให้ตัวแปรที่ชื่อว่า พี ดับเบิลยู เอ็ม เนี่ยเท่ากับเท่ากับ ห้าร้อย ก็คือเป็นการ กำหนดให้ตัวของมอเตอร์ A เนี่ยมีความเร็วเร่งที่ ห้าร้อย นะคะ แล้วก็มาเซต dir Motor A ให้เป็นศูนย์นะคะ ซึ่งศูนย์ในที่นี้นะคะ เมื่อทำการติดตั้งตัวของ ดี ซี Motor Gear แล้วเนี่ย ถ้าตัวของมอเตอร์ A เนี่ย มันก็ต้องรับค่าเป็นศูนย์ค่ะ ถึงจะทำการเดินหน้านะคะ เพราะว่าจะเป็นการกลับขั้วหรือสลับขั้วต่างๆนะคะ แต่นี่ก็คือค่าที่เราเซตมาแล้วก็คือจะต้องเป็นศูนย์นะคะ ถึงจะเดินหน้าค่ะ ถ้าติดตั้งตามที่เรากำหนดไว้นะคะ ต่อมาเซตมอเตอร์ B นะคะ ก็คือเป็น ห้าร้อย เหมือนกับมอเตอร์ A ค่ะ เพื่อให้เกิดความสมดุลกันนะคะ ให้มอเตอร์สองข้างนะคะ มีความแรง มีความเร่งหรือความเร็วที่เท่ากันนะคะ ต่อมาก็เซตตัวของมอเตอร์ B ให้เป็นศูนย์เช่นกันค่ะ ก็เป็นการกลับขั้วของมันนะคะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้มันถอยหลังก็คือเราแค่กลับค่ากลับขั้วของตัวของ dir นะคะ จากศูนย์ให้มันเป็นหนึ่งนะคะ มันก็จะเป็นการถอยหลังค่ะ ก็คือเป็นการกลับทิศทางของลูกล้อนั่นเองนะคะ ก็คือจะตามนี้เลยค่ะ ฟังก์ชัน forward และก็ backward นะคะ มันจะมีการทำงานที่ต่างกันแค่ตัวแปรของ set dir เฉยๆนะคะ ค่ะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเขียนโปรแกรมกันเลยนะคะ เมื่อเราดูผังงานเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าโปรแกรมนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งเราก็ทำการเปิดโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมาเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ Setup นะคะ เราก็ต้องมาทำการกำหนดตัวแปรนะคะ ตามผังงานที่เราได้วางไว้ค่ะ โดยตัวแปรที่เราจะกำหนดหรือว่าที่เราจะสร้างขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นตัวแปรที่ชื่อว่า พี ดับเบิลยู เอ็ม กับ dir นะคะ แล้วก็ทำเป็น Motor A และ Motor B ค่ะ ซึ่งเราก็ fix ค่าไว้แล้วนะคะ เราก็ทำตามผังงานได้เลย ก็ขึ้นไปที่ก่อน Setup นะคะ อ่า วันนี้นะคะ เราก็จะมีตัวแปรตัวใหม่ค่ะ ก็คือตัวแปรตัวนี้ชื่อว่า const int นะคะ ย่อมาจาก constant integer นะคะ หรือว่าจะเป็น หรือว่าที่แปลกันง่ายๆเลยก็คือจะแปลว่า ตัวแปรที่คงที่นะคะ ก็คือค่าคงที่นั่นเองค่ะ เราก็ทำการกำหนดไว้แล้วนะคะ ว่าตัวแปรนี้นะคะ มันจะไม่มีการแก้ไขหรือว่าเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ถ้าสมมติว่าเราสร้างเราตั้งตัวแปรนี้ให้มันเป็นหนึ่ง มันก็จะต้องเป็นหนึ่งทั้งโปรแกรมนะคะ จะไม่สามารถแก้ไขหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรได้นะคะ เราก็สร้างตัวแปรขึ้นมาได้เลยค่ะ แล้วก็เป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม Motor นะคะ อ่า Motor A เราก็พิมพ์ A กำกับไว้นะคะ เพื่อที่จะให้เราไม่เกิดความสับสนค่ะ สำหรับ พี ดับเบิลยู Motor เนี่ย มันก็เราก็จะเซตให้เป็น ดี หนึ่ง นะคะ อ่า เพื่อนอาจจะก๊อปลงมาเลยก็ได้นะคะ เพื่อให้เกิดความสะดวกแล้วก็ง่ายขึ้นค่ะ อ่า ตัวแปร A เสร็จแล้วนะคะ Motor A เสร็จแล้วก็เป็น Motor B ค่ะ จะเป็น ดี สอง ต่อมาอีกตัวแปรหนึ่งของเราก็คือจะเป็นตัวแปรที่ชื่อว่า dir นะคะ แล้วก็ใช้เป็น constant int เหมือนเดิมเลยค่ะ ก็จะเป็น A แล้วก็ B เหมือนกับตัวของ พี ดับเบิลยู เอ็ม เลยค่ะ อันนี้ตัวนี้ก็จะเป็น ดี สาม นะคะ สำหรับตัว ดี อาร์ บี ก็จะเป็น ดี สี่ นะคะ อ่าเมื่อเราได้ตัวของตัวแปรที่เรากำหนดแล้วนะคะ ต่อมาการ setup ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำให้ตัวแปรทั้งหมด สี่ ตัวนี้มันเป็นตัวของ output นะคะ แล้วก็เข้ามาที่ตัวของ void setup ได้เลยค่ะ แล้วก็เริ่มที่การ pin mode นะคะ ก็คือกำหนดขาสัญญาณนั่นเองค่ะ pin mode นะคะ ตามด้วยชื่อตัวแปรนะคะ เพราะว่าวันนี้เรามีการกำหนดตัวแปรแล้วค่ะ แทนการใช้เป็นเลขขาสัญญาณเลยนะคะ ก็คือจะเป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม เอ นะคะ แล้วก็เอามาใส่ใน pin mode ค่ะ เป็น output นะคะ แล้วก็พิมพ์ output ได้เลยค่ะ อ่ะแล้วก็ทำเหมือนกันทั้งหมด สี่ ตัวเลยนะคะ ให้มันเป็น เมื่อเรากำหนดให้ตัวของสัญให้ตัวของตัวแปรนะคะ เป็น output ทั้งหมดนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาทำการเริ่มสร้างฟังก์ชันกันก่อนเลยค่ะสำหรับฟังก์ชันที่เราจะสร้างนะคะ ก็จะเป็นฟังก์ชันที่ชื่อว่า forward แล้วก็ backward นะคะก็ในการสร้างฟังก์ชันนะคะ เราก็ enter กันลงมาเลยค่ะ ก็คือ void นะคะ ซึ่ง void เนี่ยมันคือคำสั่งในการสร้างฟังก์ชันนะคะ แล้วเราก็พิมพ์ชื่อฟังก์ชันตามเลยค่ะ ก็คือเป็น void forward นะคะเอาใหม่ค่ะเมื่อเราได้ชื่อตัวแปรนะคะ หรือว่ากำหนดตัวแปรเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้มันเป็น output แล้วก็เป็นให้มันเป็น output ที่สามารถที่จะรับค่าต่างๆนะคะ ไปแสดงผลได้นะคะ ต่อมานะคะ เราจะทำการสร้างตัวของฟังก์ชันนะคะ ที่ชื่อว่า forward แล้วก็ backward นะคะ โดยคำสั่งในการสร้างฟังก์ชันนะคะ ก็จะเหมือนกับตัวของ void setup แล้วก็ void loop นะคะ นั่นก็คือคำสั่งที่ชื่อว่า void นะคะ ก็คือเราก็พิมพ์ไปได้เลยค่ะว่า void ตามด้วยชื่อของฟังก์ชันที่เราจะสร้างนะคะ โดยในที่นี้เราจะสร้างเป็นฟังก์ชันที่ชื่อว่า forward นะคะ การสร้างฟังก์ชันเนี่ยเราก็ดูตัวอย่างจากด้านบนได้เลยค่ะ ก็คือจะเป็นการใส่ชื่อของฟังก์ชันนะคะ ตามด้วยวงเล็บเปิดแล้วก็วงเล็บปิดนะคะ แล้วก็ปีกกาเปิดแล้วก็ปีกกาปิดนะคะ โดยตรงกลางของปีกกาเนี่ยเราก็จะใส่เป็น เราก็จะใส่เป็นคำสั่งต่างๆนะคะ ที่ทำให้มันทำงานนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่กันเลยค่ะ ปีกกาเปิดกับปีกกาปิดนะคะอ่า ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการกำหนดให้ตัวของ Motor เราเนี่ยทำงานอย่างที่บอกไปนะคะว่าตัวของ พี ดับเบิลยู เอ็ม เนี่ยมันจะเป็นการกำหนดความเร็วนะคะ ซึ่งการกำหนดความเร็วเนี่ยเดี๋ยวเราจะกำหนดให้มันเป็นตัวเลขที่ต่างกันนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราใช้เป็นดิจิตอลเนี่ยมันก็จะเป็นได้แค่ศูนย์กับหนึ่งเท่านั้นนะคะ ก็คือศูนย์ก็คือไม่สามารถทำงานได้ก็คือเป็นศูนย์ไม่ขยับนั่นเองนะคะ ส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นค่า max ของมันค่ะ ก็คือหนึ่งพันยี่สิบสามเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะใช้เป็นอนาล็อกนะคะ เพื่อที่จะสามารถให้มัน ถ้าเรากลัวที่เราจะพิมพ์ผิดนะคะ แนะนำเป็นการ copy copy ตัวของตัวแปรนะคะ ที่เราพิมพ์ไว้ในตอนแรกนะคะ เพื่อที่จะให้มันตรงกันมากที่สุดนะคะ แล้วก็ตามด้วยความเร็วที่เราต้องการนะคะ ซึ่งในที่นี้เดี๋ยวเราจะทำเป็น ห้าร้อย นะคะ เราก็ใส่เลข ห้าร้อย ได้เลยค่ะ ซึ่ง ห้าร้อย เนี้ยเราสามารถเปลี่ยนเป็นเลขอื่นได้นะคะ แต่ส่วนมากตัวของ Motor เนี่ยมันจะทำงานอยู่ที่ประมาณ สองร้อย ตั้งแต่ สองร้อย ขึ้นไปนะคะ แต่ สองร้อย บาง บางทีก็อาจจะแบบไม่ขยับนะคะ เพราะว่าแบบมันอยู่ที่แบตเตอรี่ของเราด้วยนะคะ แล้วก็อยู่ที่ตัวของ Motor ของเราเนี่ยนะคะ ว่าทำงานเป็นแบบไหนนะคะ โดยอันนี้เดี๋ยวเราจะตั้งไว้ที่เซตกลางๆก่อนนะคะ ก็คือ ห้าร้อย นั่นเองค่ะ ต่อมาตัวของ dir นะคะ ตัว dir เนี่ยจะเป็นการกำหนดทิศทางใช่ไหมคะ เราก็จะใช้เป็นดิจิตอลได้เลยนะคะ ซึ่งเป็นแค่ หนึ่ง กับ ศูนย์ นะคะ ถ้าเป็นหนึ่งอ่ะถ้าเป็น หนึ่ง ในที่นี้ก็คือมันจะถอยหลังนะคะ แต่ถ้าเป็นศูนย์มันจะเดินหน้า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะใช้เป็นศูนย์ เราจะใช้เป็นศูนย์แทนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้หุ่นยนต์ของเราเนี่ยเดินหน้า แล้วก็พิมพ์ไปเลยค่ะว่า digital write เหมือนเดิมค่ะ อ่า มีดิจิตอลพิมพ์ไม่ครบนะคะ ตามด้วยวงเล็บแล้วก็ชื่อตัวแปรเหมือนกันค่ะ ก็คือเป็น dir A นะคะ dir Motor A นะคะ แล้วก็ตามด้วย ตามด้วยศูนย์ค่ะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นการกำหนดการกำหนดค่าให้กับ Motor A นะคะ ก็คือตอนนี้เรากำหนดได้ข้างแล้วใช่ไหมคะ ต่อมาเราจะมากำหนดอีกข้างนึงก็คือตัวของ Motor B ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำงานเหมือนกันนะคะ ก็คือให้ความเร็วที่ ห้าร้อย นะคะ แล้วก็ให้มันเดินหน้าค่ะ โดยเดินหน้านี้นะคะ เราก็จะเป็นศูนย์เหมือนกันค่ะ อ่า ตอนนี้นะคะเราก็จะได้เป็นฟังก์ชันของการ forward นะคะ ซึ่ง forward ก็คือเราหุ่นยนต์ของเราก็จะเดินหน้าค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการเรียกใช้นะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเรียกใช้เนี่ย เดี๋ยวเราจะสร้างฟังก์ชันให้ครบ สอง ตัวนะคะ ซึ่งเป็น forward แล้วก็ backward นะคะ เป็นการเดินหน้าแล้วก็การถอยหลังค่ะ เพื่อนๆสามารถก๊อปฟังก์ชันของ forward เนี่ยมาใส่ในมาทำเป็น backward ต่อได้เลยนะคะ เพราะว่ามีการทำงานที่คล้ายคลึงกันค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าคล้ายกันยังไงนะคะสำหรับชื่อฟังก์ชันนะคะเป็น forward ต่อมาเราจะทำ backward นะคะ แล้วก็แค่เปลี่ยนจากคำว่า for เป็นคำว่า back นะคะ ตอนนี้เราก็ได้ชื่อฟังก์ชันว่า forward และ backward แล้วนะคะ ต่อมาการกำหนดค่านะคะกำหนดค่าตรงที่นี้ความเร็วเราต้องการให้มันเป็นที่ ห้าร้อย นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะคะ แต่ทีนี้เราจะมาเปลี่ยนกันตรงที่บรรทัดที่ ยี่สิบเจ็ด เห็นไหมคะ เป็น เป็นการกำหนดทิศทางนะคะ ซึ่งตอนนี้ตัวของ Motor A เนี่ยมันเป็นทิศทางในการเดินหน้าอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนให้มันถอยหลังโดยการที่เปลี่ยนจากศูนย์เป็นหนึ่งนะคะ อ่า ง่ายใช่ไหมคะ ก็คือแค่กลับค่าของมันนะคะ ให้มันเป็นหนึ่งนะคะ เพราะว่าให้มันต่างกันมันก็จะทำงานสลับขั้วกันแล้วนะคะ อ่ะ เมื่อเราเปลี่ยน Motor A แล้วนะคะ อย่าลืมค่ะ มาเปลี่ยน Motor B ที่บรรทัด ยี่สิบเก้า ด้วยนะคะ ให้เป็นหนึ่งค่ะ ทีนี้นะคะ เวลาที่เราจะเรียกใช้เนี่ย เราก็เข้าไปที่ loop ได้เลยค่ะ ก็คือเข้าไปที่ loop นะคะ แล้วก็ทำการเรียกใช้ฟังก์ชันนะคะ การเรียกใช้ฟังก์ชันเนี่ย ก็คือเดี๋ยวเราจะใส่เป็นชื่อของฟังก์ชันนะคะ ตามด้วยวงเล็บแล้วก็ semicolon นะคะ ตามรูปแบบของชื่อฟังก์ชันเลยค่ะ ก็คือเราก็สามารถพิมพ์ไปได้เลยนะคะว่า forward ก็คือชื่อของฟังก์ชันใช่ไหมคะ ตามด้วยวงเล็บเปิดและวงเล็บปิดนะคะ แล้วก็ตามด้วย semicolon ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นการเรียกใช้ฟังก์ชันแล้วนะคะ ซึ่งการเรียกใช้ฟังก์ชันเนี่ย เราเรียกมาแค่ forward ใช่ไหมคะ แต่ว่า forward ของเราในที่นี้ก็คือมันจะทำงานตั้งแต่นี่เลยค่ะ บรรทัดที่ สิบแปด ถึงบรรทัดที่ ยี่สิบสาม เลยนะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะเรียกใช้ทุกค่านะคะ ที่มันที่เรากำหนดไว้ในตัวของฟังก์ชันเนี่ยมาทำงานนะคะ ต่อมาถ้าตามตามโปรแกรมของเรานะคะ คือเดี๋ยวเราจะให้มันเดินหน้าไปเวลา ห้า วินาทีค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้คำสั่ง delay นะคะ ก็คือการหน่วงเวลานั่นเองค่ะ โดยที่ delay ของเราเนี่ยกำหนดไว้ที่ ห้า วินาทีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ห้า วินาทีมันก็คือ ห้าพัน ค่ะ เราก็พิมพ์ ห้าพัน ได้เลยค่ะ ตามด้วย semicolon เหมือนเดิมค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการอัปโหลดลงไปที่บอร์ดกันนะคะว่าหุ่นยนต์ของเราเนี่ยจะสามารถทำงานได้ตามโปรแกรมจริงๆหรือเปล่านะคะ ให้มันเดินหน้า ห้า วิ แล้วก็ถอยหลัง ห้า วินะคะ อ่ะ เพื่อนๆก็ทำการเสียบ ยู เอส บี นะคะ แล้วก็ทำการเลือกพอร์ตแล้วก็บอร์ดนะคะ แล้วก็อัปโหลดลงสู่บอร์ดได้เลยค่ะ การเลือกพอร์ตและบอร์ดก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือเดี๋ยวเราจะเสียบ ยู เอส บี ไปที่ตัวของคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ แล้วก็มาที่ด้านบนนี้นะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะมาเลือกค่ะ ก็กด select นะคะ แล้วก็พิมพ์ชื่อบอร์ดของเราได้เลยค่ะ ก็คือเป็น Node เอ็ม ซี ยู หนึ่งจุดศูนย์ นะคะ แล้วก็เลือกเป็นพอร์ตที่เราใช้นะคะ ก็คือตอนนี้เราใช้เป็น คอม สาม นะคะ กดโอเค จากนั้นก็ตรวจสอบความผิดพลาดนะคะ แล้วก็กดไปที่เครื่องหมายถูกนะคะ ที่อยู่ด้านซ้ายบนนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่า verify นะคะ <laughs> ต่อมานะคะ เมื่ออ่ะอันนี้ก็คือโปรแกรมของเรานะคะ ถูกต้องไม่มีอะไรที่เป็นข้อผิดพลาดนะคะ แล้วก็กดอัปโหลดได้เลยค่ะ อัปโหลดนะคะ แล้วก็อัปโหลดไปเลยค่ะ แล้วเราก็รอสักครู่นะคะนี่นะคะ เมื่ออัปโหลดโค้ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ลองถอดสาย ยู เอส บี ออกนะคะ แล้วก็เปลี่ยนจากการให้จ่ายไฟให้กับบอร์ดนะคะ จาก ยู เอส บี นะคะ เป็นแบตเตอรี่แทนนะคะ เพื่อนๆก็ลองเสียบแบตเตอรี่นะคะ ตามขั้นตอนที่เคยสอนไปได้เลยค่ะ ก็คือเดี๋ยวเราจะเสียบไฟบวกเข้ากับไฟบวก แล้วก็ไฟลบเข้ากับไฟลบนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้หุ่นยนต์นะคะ ที่สามารถเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังได้แล้วนะคะ คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการเดี๋ยวใน อี พี หน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการแนะนำนะคะ เป็นตัวของเว็บแอปพลิเคชันนะคะ ที่จะสามารถทำให้เพื่อนๆนะคะ ควบคุมหุ่นยนต์ได้ด้วยตัวเองค่ะ ก็คือเดี๋ยวเราจะมีโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องนะคะ ในการควบคุมหุ่นยนต์ค่ะ อยากให้เพื่อนๆนะคะ ลองติดตามชม อี พี หน้านะคะ ว่าเราจะมาแนะนำเกี่ยวกับเว็บแอปพลิเคชันที่พูดมานี้แบบไหนนะคะ แล้วรถของเราก็จะสามารถวิ่งได้ผ่านโทรศัพท์ แล้วรถแล้วหุ่นยนต์ของเรานะคะ จะสามารถใช้โทรศัพท์มือถือควบคุมได้จริงหรือเปล่านะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ ติดตาม อี พี หน้าค่ะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ พวกเราก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เย้